นี่เราอยู่กันในงานบางแสน42นะครับ นี่เรา รอเวลาเข้าบล็อกสตาร์ทนะครับ ครับนี้เส้นทางเข้า งานบางแสนนะครับ นักวิ่งทุกคนจะต้องมี wristband ที่ข้อมือเนาะแล้วก็หมายเลขวิ่ง เพื่อให้ตรงกับหน้าตาตอนสมัครเนาะ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปเนาะ ตอนนี้ ของเราจะปล่อยตัวที่บล็อก B เนาะเตรียม 2:45นะครับ ส่วนบล็อก E บล็อก A Elite นะครับก็จะปล่อยตอน 2:30นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู Elite ปล่อยตัวกันอีกทีหนึ่งนะครับ
มีนักวิ่งโชว์บิดโชว์ wristband ให้น้องๆเห็นด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ห้องน้ำใช่ไหมคะ ห้องน้ำเรียนเชิญเดินออกด้านนี้นะคะ
เดี๋ยวเราเข้าข้ามฝั่งไป ฝั่ง ทะเลแล้วกันนะ
สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการหรือ TCEB วังเดอร์มิล
ปิยเวชยูสุ
โอประจู
จริงจังมากนะครับ ซ้อมกันหนักมากนะครับ ก็ ขอให้สนุกนะครับ วันนี้ผมเชื่อว่ามีอะไรดีรออยู่หลายอย่างนะครับที่เราซ้อมมาวันนี้เนี่ยวันนี้หลายคนบอกเหมือนมา
เชิญคุณชัยวัฒน์ตามไทยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยาครับ
และขอเรียนเชิญนะ Join me to count down from 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. เก็บเพลงทุกคนนะคะวิ่งให้สนุกค่ะเดินไปด้วยรอยยิ้มนะคะ ยุค
โอเคเราเข้ามาในบล็อกแล้วนะครับ
ดูแลทุกท่านค่ะนะคะเริ่มต้นจากกิโลเมตรที่ 10 แล้วก็ต่อไปนะคะจะมีทุก
อยู่ในบล็อก B2
2 กิโลเมตรในการดูแลทุกท่าน ซึ่งจุดบริการน้ำนะคะจะมีทั้งแบบเย็น
บรรยากาศหน้าเส้นชัย
อุณหภูมิปกติสามารถนะคะรับบริการได้ตามความสะดวกของแต่ละท่านเลยเมื่อใช้บริการแล้วนะคะ
บล็อก A ของ B1
อย่าลืมค่ะ
บล็อก B1
ทิ้งลงถังขยะด้วยนะคะ งานในครั้งนี้กับคอนเซ็ปต์ดีๆ
เราส่วน B2
สุขภาพดีแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
ฝั่งนู้นไกลๆก็คือ B3 และ B4 นะ
สำหรับนัก
บล็อกกันนะครับเหลืออีก
นะครับฉะนั้น
5 นาทีในการปล่อยตัวของบล็อก
ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับได้
B นะครับ ในเวล
เรียกว่าทำได้
2:45นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะ
ตามที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับในการที่จะเข้าสู่เส้นชัย
วันนี้จะ รอดหรือจะร่วงนะครับ
ในเวลานะครับที่เราตั้งเป้าเอาไว้
นะก็ บางแสนครั้งนี้เป็นครั้งที่ 5 นะครับ
นะครับแล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะครับสามารถที่จะเข้าสู่เส้นชัยได้นะครับโดยปลอดภัย
โอเคเดี๋ยวเราดูกันติดตามกันเนาะว่าจะ ยังไงกันต่อกับ 6 ชั่วโมง
นะครับแล้วก็ให้มีความสุขในงานวิ่งนะครับ
ครึ่งโอเค
5, 4, 3, 2, 1. วิ่งให้สนุกค่ะทุกคน ส่งกำลังใจให้นักวิ่งเวฟบีทุกๆคนเลยนะคะ
เอาละครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะฮะขอให้มีความสุขตลอดเส้นทางของการวิ่งครับ ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองและเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ
ใจให้นักวิ่งทุกๆคนเลยค่ะ Have fun and enjoy the race, everyone. See you.
ได้2 กิโลนะครับ เลยมอบูมาแล้ว นะ บล็อกบีนะ ผู้คนยังหนาแน่นอยู่เนาะ ประมาณ กิโลครึ่งนะ ก็ถึง สวนสุขุมวิท โดยประมาณนะ โอเคไปกันเรื่อย โอ้ เกือบที่4แล้วนะครับตรง เราออกมาจากเส้น บางแสนของบุรพาเนาะ ตอนนี้มาที่ เส้นสุขุมวิทนะครับ มุ่งหน้าอ่างศิลาเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณตี 3นิดๆ อีกประมาณสัก50 เมตรก็ถึง 4P เนาะ ตอนนี้เราถึง ซุ้มประตูที่ซุ้มกมที่5แล้วนะครับ ตี 3:27.30วิ่งมา ได้3 กิโลนะครับ บนเส้นถนนสุขุมวิทนะ ก็ กิโลที่8นะครับก็จะตัดเข้า ถนนอ่างศิลานะครับไปจนถึง แยก ถนนพระยาสัจจาอีกประมาณ2 กิโลกว่าๆนะครับ โอเคไป อากาศดีครับวันนี้มีลม แต่เราก็ไปเรื่อยๆนะครับตามแผนของเราเนาะ อย่าหลุดแผนเรานะครับเพราะเราซ้อมอยู่แล้ว วันนี้เราก็มาได้ หลายกิโลครับจาก จุดให้น้ำที่3นะ เพื่อนๆเราวิ่งเซกบล็อกซีเนี่ยน่าจะ มาทันแล้วจำนวนหนึ่งนะครับของ กลุ่มแรกๆเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจิบน้ำกันแล้วไปต่อ เรามาถึงกิโลที่ 10นะครับ ก็ เหลือที่40 นาทีนะครับ ผ่าน กิโลที่ 10.5 นั้นครับ จากถนน สุขุมวิทอ่างศิลานะครับแล้วก็มา ตัดที่ ถนนพระยาสัจจานะครับ ก็เราไปอีกประมาณสัก5 กิโล นะครับเราก็จะเลี้ยวซ้ายเข้า ถนนสะพานชลมารวิถีนะครับ มา12 โลนะ อากาศกำลังดีอยู่นะครับมีลม เนาะ ข้างหน้า pacer 5 ชั่วโมง 15นะครับไปแล้ว ซึ่ง เราไม่ทันอยู่แล้วนะครับ นะ เห็นก็ มีแรง ว่ายังอยู่ในกลุ่ม5 ชั่วโมง 15อยู่ นะครับ แต่ยังไงเราไม่ทัน pacer นี้หรอก นะ ไปไปเรื่อยๆนะ ตามแผนของเรา ประคองประคอง นี่เราถึงกิโลที่15นั่นนะ ซุ้ม กิโลที่15ที่ สะพานชลมารวิถีนะครับ นะ เราถึงนี้ปุ๊บ เราจะไปกลับ วิ่งไปที่ นู่นเลยครับหมู่บ้านบางสายเลย หมู่บ้านอีก6 กิโล ไปกลับตัวที่กิโลหมด ที่ 20.5 โอเค เราจะผ่านซุ้มกม.15นะ บน สะพานชลมารวิถีเนาะประมาณ ตี 4:59 แล้วกัน นะครับ เราต้องไปอีกต่อประมาณ5 กิโลครึ่งเพื่อกลับตัว อันนี้เราอยู่ บนสะพานชลมารวิถีนะครับ เราต้องกลับไปนู่นเลยไปใกล้ไฟเหลืองๆนะครับ อีกประมาณ4 กิโลครึ่งนะฮะ แล้วกลับตัวมา ฝั่งตรงข้ามเนาะ เส้นทางนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากเนาะก็สะพานปูนยาวๆกันไป โอเคแล้วเราไปเรื่อยๆนะไปเจอกัน กี่มกม.21
โอ้โห แบบพุทธเลยครับ สุดยอดเลย
ก็ยังอยู่ใน บนถนนชลมาศวิถีอยู่นะครับ อีก2 กิโลก็จะถึงจุดกลับตัวนะครับ เพื่อ มา checkpoint ที่กิโลที่21นะครับ มีนักวิ่งต่างๆนะ เยอะอยู่นะครับบน ถนนนะครับ ไปแล้วกลับนะขบวนกลับมานะ ไปต่อ มาถึง จุดกลับตัว กิโลที่ 20.5 นะ เราที่ประมาณเพจ9นะ ความบกพร่องไหม เราไปเมื่อวาน cut off ที่ 21.1 นะตอนนี้ตี 5:57 มีเวลาอยู่พอสมควรนะ แต่เราก็จะประมาทนะครับก็เคาะไปเรื่อยเนาะ ตอนนี้เพิ่งเช้าแล้วนะ ก็เห็นเพื่อนที่ กลุ่มบล็อกซีนะ แล้วก็ challenge เรื่อง เลี้ยงฟุตบอลเข้าเส้นชัยนะ เราเคาะไปเลยดีกว่า เสร็จแล้วสู้ไหม เจอกันเจอกัน ไม่รอดิ 2.5แล้วนะครับ นะกำลังกลับเนาะ แต่ด้านขวา ด้านซ้ายสิ เป็น cut off นะครับไล่ที่กันอยู่ ห่างกับเราประมาณสัก 2.3 โล ก็ประมาณ30 นาทีนะ โอเค ไป 6:18นะฮะ บนถนน สะพานชลมาวิถีเนาะ นะครับ กับมาราธอนบางแสน42นะ ตอนนี้ pacer 6 ชั่วโมง ได้แซงไปแล้วนะครับ นะ โอเค เรื่องทำเวลาแล้วนะครับเนาะ ขอเคาะให้จบอย่างเดียว นะครับ เช้าที่3บนสะพานชลมาวิถีในงานบางแสน42หนู เราจะกำลังขึ้นเลยนะครับฝั่ง ประมงมันเพนะ ใช่ไหม เยี่ยม นะครับ 6:34 นาที ซึ่ง 6:34เราไม่มีเวลาประมาณ30 กว่านาทีนะ โอเคไป ตอนนี้เรามาถึง กิโลที่28แล้วนะครับ นะ กำลัง จะพ้น สะพาน ชลมาวิถี นะครับ เพื่อเข้าเส้นทาง โรงพยาบาลมะเร็งไปอบจเนาะ ในจุดคัทออฟที่กม30นะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ ไปถนน มุ่งหน้าอ่างศิลา นะ ตอนนี้ประมาณ7 โมง โอเคไปเรื่อยๆเคาะกันไป เคาะ500 เมตรเดิน50 เมตร เพื่อให้กำลังไม่จำนะ โอเคลุยกันต่อ กิโลที่ checkpoint ที่กิโลที่30นะ ก็ประมาณ 7:24 25 นาทีแล้วกัน นี่ก็อีก31 นาที นะ อีก12 โลอีก1มินิมาราธอน นะ หาโค้กกินสักหน่อย ต้องมีนะ ข้างหน้า CP พอดี ไม่แย่ ของกิน ที่เติมแม็กซี่ไป หลายอึกอยู่ นะน้ำตาลไปหน่อย แล้วก็มีหมูย่าง2 ไม้ นะปีนี้ โอ้โหวิ่งมา5 ปีนะเพิ่งเจอหมูย่าง นะครับปกติหมด นะโอเคลุยกันต่ออีก3 5 นากิโลครับ checkpoint ถัดไปนะ หลุดจากเนินนี้ไปแล้วหลุดจากแยกนี้ไปแล้วก็ไปพบ อ่างศิลา เนินนาจานะครับ โอเคลุยกันต่อ นะ 7:28นะครับ จบแล้วมันจบแล้ว แต่จบเท่าไหร่เนี่ย ช่วยโดยของช่วย ได้ปัตซี่เข้ามาหน่อย ประมาณ กิโลครึ่ง น่าจะได้อยู่นะ แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้น อ่างศิลากันเลยนะครับ นะเนิน เจอเนินแรกนะ ครึ่งกิโล31.7นะ เรากำลังมุ่งหน้าไปอ่างศิลา ตอนนี้ก็ มีตะคริวต่อๆอยู่นะครับ ก็ต้องประคองมันหน่อยนะ ไม่งั้นแย่แน่ นะ หลังจากนี้ไปก็ นะครับล่วง เนิน นะครับแล้วก็เขา อีก ยาวไกล นะ เราเก็บแรงไว้ ข้างหลังก็อยู่ ตามระยะนาฬิกาเราเนาะ นี่เรากำลังจะขึ้นเนินแรกนะครับ เรียกว่าเนิน อ่างศิลา นะครับ ดู ที่ยังต้องขึ้นนะครับ หลังจากที่เราผ่านมา32 กิโลเนาะไปตะลุย สะพานชลมาศวิถีนะ ไปกลับก็10 กว่าโลนะครับ ต้องมาเดินนี่เนินแรกนะ เนินแรกเสร็จปุ๊บต้องไปเนินนาจาสอง สุดท้ายที่ เขาสามมุกนะครับ โอเคทุกคนก็เดินกันขึ้นหมดแล้ว นี่แดดออกร้อนแล้วครับ เนินโรงเรียนอ่างศิลาแล้ว ต้องเดินไปอีกประมาณกิโลนิดๆนะครับเพื่อขึ้นเนินนาจาต่อ นะอันนี้เจอ ที่ กองเชียร์ประจำเลย นะครับเชียร์ทุกปีนะ
ให้กำลังใจเลยเป็นปีสวยเลิศ
โอเค กินน้ำสักหน่อย เดินต่อ เนินศาลเจ้านาจาแล้วนะ ในกิโลที่ 33.8 เก็บแรงไว้ ก่อนขึ้นเนิน นะ นี่ก็ 7:40นะ เห็นแดดแล้วก็โอเคอยู่ ยังโชคดีที่มี ปีนี้มีลมช่วยนะ ไม่งั้นน่าจะแย่เลย แฟนสีก็ เดินเร็วมาก มา7 ปีแล้ว ไกลๆนะครับที่เดินมาแถวนั้น เดินขึ้นเนินศาลเจ้านาจาทั้งหมดเลยนะครับ ไปก่อนเดินกันมาหน่อย ในที่สุดเราก็ขึ้นมาถึง ศาลเจ้านาจานะ เป็นเนินอีกหนึ่งเนินนะก่อนถึงเขาสามมุก นะ ขึ้นเนินในเรา พอไหวอยู่เนาะเพราะว่าปกติเราซ้อมเขาลงยางอยู่ การขึ้นเนินก็เลยว่า จะค่อนข้างไวนิดนึง นะ หลายคนก็เดินกันมา ต้องก็จะมีแรง นะสู้แดดกันไปอีก8 โล อบผงน้ำซะหน่อยเนาะ ลดอุณหภูมิในร่างกาย กิโลเมตรที่ 34.7 เราก็มาถึง จุด cut off ที่กม35นะครับ นะ ซึ่ง จุด cut off นี้ เหลือเท่าไหร่อ่ะ13มา30นาที นะครับ เพราะ cut off อยู่ที่ 8:48 46 นาทีตอนนี้ 8:16 นะครับ ก็เหลือ7 โล นะ เคาะไปเคาะไป วิ่งเดินวิ่งเดิน สู้แดดนิดนึง นะครับ เก็บแรงไว้ไปเจอที่ วังมุกแล้ว เขาสามมุก นะครับ แล้วก็ ไปเจอ cut off 40 ที่แหลมแท่น นะครับ โอเค พอเวลาอยู่ ซุ้มกิโล 36นะ อีกประมาณ กิโลหนึ่งนะครับเราไปขึ้นวังมุกนะ แล้วก็อ้อมเขาสามมุกไปที่แหลมแท่น นะครับ นี่ ซุ้มสปอนเซอร์นะครับ กิโลที่36นะ ตอนนี้ 8:25ไม่ต้องพูดถึงแดดนะครับแดดร้อน แต่ มีลมช่วยได้เยอะเลย นะครับสำหรับปีนี้ นะ อากาศแตกต่างกว่า ปีที่แล้วเนาะ แต่สภาพอากาศนี่มันช่วยเหลือ มันควบคุมกันไม่ได้เนาะ แต่ถือว่า เราทำได้ดีแล้ววันนี้ นะครับ มากิน น้ำกินก็แลกกันดีกว่า ตอนนี้เราถึงกม37นะ ที่เขาสามมุกนะฮะ กำลังเลี้ยวเข้าไปที่ วังมุกเนาะ ตรงนี้ถึงจุด cut off เนี่ยประมาณ3 โล นะครับก็มี เนินเขาสลับกัน นะ แต่วันนี้ก็ เวลาอยู่พอสมควรเนาะ อันนี้ 8:36 แล้ว เหมือนช่วงไหนเนินก็เดิน ถ้าช่วงไหน เนินลงก็เราอยู่ลงนิดเบาๆ มุกละ นิดนึงก็จะถึง จุดที่เราเคย ประสบชะตากรรมนะก็คือ แหลม ตรงนี้นะมันจะมีเนิน ใหญ่ๆเนื่องจากเราตึงหมดแล้ว นะครับ ทีนี้ โอเคละ ไม่มีปัญหา แล้วก็ ด้วย โดน39แล้ว
นี่แหละเก็บเกียร์แรงไม่ดี โอเค ไป ชั่วโมง40แน่นอน ใช้แรงกันสุดท้ายนะ ตอนหลัง จากนี้มันไม่มีละ นะ ไกลก็คือวิว จุด checkpoint สุดท้ายนะกิโลที่40นะบริเวณแหลมแท่นนะ จุด cut off นี้นะ cut off ที่ 9:36 น.นะครับ ตอนนี้ 9:07 น.มีเวลาเหลือประมาณเกือบ29 นาทีนะ โอเคสบายสบายละ ดีมาก 9:30 ยังมีลมอยู่เลยนะ แหลมแท่นแล้วเหลือกิโลเดียว อีกประมาณกิโล นิดหน่อยนะ ตอนนี้เรากลับมาอยู่ในเส้นทาง ถนนเลียบ ชายหาดบางแสน นะครับ กับ แม้ต้นมะพร้าวยาวไกลนะครับ นะสู้กันมา40กว่ากิโล โอเคไปกันต่อ โอ้โหลูกตา ก็ประมาณอีกสัก กิโล หนึ่ง นะครับ กับเส้นทาง เลียบชายหาดบางแสนนะ ตอนนี้ก็ต่างคนก็ต่างเป็นซอมบี้หมดละ เดินเข้าเส้นชัยแล้วก็ต่อแล้วก็แต่เข้าเส้นชัยบ้างนะ โอเคเราเจอเส้นชัยเลยกัน200 เมตร นะจะเข้า finish line แล้วนะครับ แดดร้อนมาก โอเค จบก่อน6:45แน่นอน ไปเจอกันที่สามเส้นชัยเลย รับเหรียญเรียบร้อยแล้ว
มาได้เลยนะคะ รับคูปองต่อเลยค่ะ
ไปรับเสื้อก่อนนะ
5XL 5XL ค่ะ 5XL
เอาละครับตอนนี้เหลือเวลาอีก 30 นาทีครับเราจะ
โอเคขอบคุณครับ
cut off
โอเค
จุดเส้นชัยนะครับ
จบกันแล้ว รับคูปอง ไปหาอะไรกินต่อ โอเคเจอกัน เดี๋ยวเรามาจบงานแล้วว่ากันต่อ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะฮะ
วันนี้จบแล้ว